ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยบางคนเนี่ยช่วยมากเช่นเขาจะบอกว่า เรามีข้อเสียอะไรแล้วก็แบบคอมเมนต์ผ่าน Facebook แล้วจริงๆปองเจอถ้าพี่จิ๊บจำได้ปองเจอแบบหนักมากช่วงหนึ่งช่วงช่วงกรณีข้อพิพาทปราสาทพระวิหาร
อืม อ่า
ที่แบบเป็นช่วงแรกๆที่
อ่า
ปองเข้ามาทำงานเลยแล้วในตำแหน่งผู้ประกาศข่าวเราต้องรายงานสถานการณ์แบบสดๆแบบไม่ได้เตรียม
อ่า บอกชื่อผิดบอกตำแหน่งผิดอะไรอย่างงี้
ใช่ คือซึ่งมันทำให้แบบแล้วมันมีคนเข้ามาด่ามาแบบ
อืม
เรียกว่าด่าเลยอะ ก็มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราแบบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจริงๆต้องขอบคุณมากที่มีคนเข้ามาติแล้วก็ให้กำลังใจ